ให้มาจับฉลากได้ที่บริเวณ กองอำนวยการด้วยนะครับ ส่วนคู่นี้นะครับเราจะทำการจับฉลากนะครับเพื่อจะแข่งในรอบสองต่อไปนะครับ
ปุ๊กไม่ต้องเล่นแล้ว โอ้ทีมขนาดนั้น
ที่ไหน ตรงอ่ะ
โอ้
ไม่อยากจะตลาด
ไอ้ปุ๊กแม่งโอ้
ครับจะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์กันแล้วนะครับทุกทีม
เยอะเยอะ
เริ่มนะครับ
ยังไงนะ
ครึ่งแรกสีส้มเอาต่อท่าฉนวนจากจังหวัดสุโขทัยนำอยู่
ไม่ฟ้าวะ
3-1นะครับขำขัน FCB สีเหลือง
เห็นไหมก็ออกบอลที่ตัวเดียวอ่ะเบอร์10เบอร์9อ่ะ
รัตนชัยขุนพิลึกครับผู้รักษาประตูของทางฝั่งขำขันบี
ขยับไปขยับไปขยับ
พานุแก้วเทียมรัตน์ข้อขวาไปให้กับ นิพนธ์จันทร์วิถีนิพนธ์ ให้ประวุฒิภูลสมบัติแต่พลิกไม่ได้แถวสอง
รอ
เอกชัย เสาออกไปครับ
ไอ้โด
ตั้งท่ามา5 กิโลเมตรแต่ว่ายิงไม่โดนบอล
ยังไงแล้ว
เอาหลุดแล้วว่างไอ้โด กระดูกมันดำเลยนะ
แฟนคลับเยอะครับ โอ้ตรงนี้
เฮ้ย
ไอ้หมูบอกเป็นบอกนะ
เอ้ยมันไม่ได้บอลแล้วไม่น่าให้โอ้โห
ให้ใบเหลืองผู้รักษาประตูรัตนชัยไปครับ
โดเพราะมึงอะโด
สถาพรเจือจาง
ถ้ามึงไม่มัดจกไม่มีใครจำได้อะเสือกมัดจุกด้วย มัดทำบ้าอะไรรู้เลยว่าใครอ่ะ
ลูกโทษจะยิงโดยครับ
ซ้าย
ชิดสุขบุญ
ซ้ายซ้ายเฮ้ยขวาขวา
ชิด
พี่ไม่เอาไปทางไม่มาเขามันอะไรงงกันเนี่ยตอนแรกมันจะไปถูกแล้ว
4-1ครับ
ทีนี้มั่วตลอดนะ
เอาต่อท่า
แรกมันจะไปซ้ายแล้วเมื่อกี้มาขวา
ข้าวทอดจัดนั่นแหละลูกนี้
เดี๋ยวไปลองเบอร์ดี้ไหนแม่ง
ถึงจะผมมั่วเป็นพักๆแต่ผมก็รักจริงนะครับ
เริ่มเก็บใหม่ครับขำขัน
ดงเจอขำ
พานุ
มัน
พานุ
เนี่ยถ้าจับฉลากเจอ
ไพบูลย์อ้นแก้วครับไพบูลย์
ทางบอลมันได้
แรงนิดนึง
ทางมันได้
ลงมาดี
ไอ้บอมเพื่อนเกม
ไหนอ่ะ
ไอ้บอมโกยน
ไพบูลย์จับไม่อยู่ครับบอลออกไปครับ ท่าฉนวนจะได้ทุ่มโดยภารดาเนียม
มาดูลองดูด้วย
ให้สถาพรเจือจาง อ๋อ ภารดา
ไอ้เล่
ไหนเฮ้ย
ไอ้เล่ไปยืนหลัง
นิพนธ์มาให้ไพบูลย์อ้นแก้ว ไพบูลย์เปิดเข้ากลางให้ประวุฒิ สวยครับลูกนี้พานุยิงโอ้โห
ตัวนี้รักดี
พานุแก้วเทียมรัตน์ ไพบูลย์มาที่ หมายเลข4ครับวุฒิสิทธิ์ทิสาเวชออกขวางไป
ได้
โดเอา
เยี่ยมได้ก่อนครับเอกชัย
ไอโดได้ขี่คอไอโดขี่คอ
พรแม่ไม่ถึงพานุ
ได้ไอโด
ได้
โอ้โห หมายเลข6อีกแล้วครับท่าน หมายเลข6นี่ก็กฤษณพงษ์ปานแก้วครับ อบต.ท่าฉนวนขึ้นนำไปอีกเป็น5-1ครับ
อ๋อลูกที่สั่งมาจากเบื้องบน
โอเค มัน
งานหนักถือว่าได้ประสบการณ์ครับ ของฝั่งขำขันบี เราเล่นในหมู่บ้านในตำบลนี่เราเป็น ฮีโร่เล่นแข็งแกร่งมาก เจอทีมที่มีประสบการณ์เราก็จะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นแล้วครับ
แม่กะได้
วุฒิสิทธิ์ เทียมเอาประวุฒิเกี่ยวไม่ทันนะครับลูกนี้
เตรียมแบหน้าแตก ไอ้พงกลับบ้าน แง่ผมก็ด่าแล้วกันนะ
ไปแล้วครับกฤษณพงษ์ปานแก้วไหลมาทางซ้ายให้พี่ชัยนุ่มๆพี่ชัยกฤษณพงษ์ปานแก้วกฤษณพงษ์เปิดไป
โด
เอกชัย ไปแล้วประวุฒิพงษ์สมบัติลงทิ้งไกลบ้างโอ้โห หน้าต่างนิดเดียวครับ โดนเกรียงไกรโตมาปัดวุฒิบิด
ยอด เดี๋ยวข้างหน้าเจอ
มุมของ
ขุนหัน FC ขุนหัน
ขำขันบี
หน้าตางุนกิจตั้งเกม
มีการเปลี่ยนตัวเอา หมายเลข4ลงไปครับ ทางฝั่งทีม
แฟนคลับ
ดูเป็นศักดิ์จันหอมบล็อกมาได้ครับ โอ้ยิงไม่ตรงกรอบครับไพบูลย์อ้นแก้ว
แถวๆเนี้ยเนาะยิงได้ยิงแม่ง
ได้ กว้าง
เมื่อเช้าโอ้โหไอการตรงเนี้ยพื้นที่ยังกว้างมันไม่ลองยัดเข้าไปอ่ะ
หมดแล้ว
ปากดงดีไงโต ปากดงดี
ปักดงดีไงผมว่าทีมเนี้ยดีไอ้ท่าฉนวน
ผมว่าไอ้นครสวรรค์ดีว่ะ
โอ้โหนี่ไปได้ไหมคันชิดสุดบุญ
นครสวรรค์ไม่ได้
คันชิดมา
ดูที่น่ะ
กฤษณพงศ์สถาพรมา
กระจกที่มีบอยอ่ะ
ภารดาได้ไหมลูกนี้หมายเลข17ภารดาเนียมพา
นครสวรรค์ไม่ได้ผมดูแล้ว
ออกขวามาให้ภารดาเนียมพา
ผมว่าทีมนี้ดีกว่า ดูนี่เนี่ยบอลจังหวะเดียวดีเลย
คันชิดสุดบุญ
ดูเนี่ย
ยิงโอ้โหมาไม่เข้าไม่แรงนะครับไม่เข้าข้อ พานุแก้วเทียมรัตน์ พานุเคาะคืนมาให้ไพบูลย์อ้นแก้ว
ขยับอีกขยับอีก
ไพบูลย์ เปิดมาให้กับ วุฒิสิทธิ์ทิสาเวช วุฒิสิทธิ์ทำไง
ให้ไปแล้ว
วุฒิสิทธิ์เปิดติดครับ
โอ้
ปรดาเนียมพาตักได้เปิดมาให้สถาพรเกียรจารย์
สุดท้ายแล้ว ล่อไอโดล่อไอโดล่อ
สถาพรเกียรเข้า
ล่อ
ไม่ผ่านกองหลังครับเอกชัยซับกฤษเสียทิ้งออกมาได้ครับ
โอ้ FC โดเยอะว่ะ FC โด
มันอย่างเงี้ยเห็นก็มาต่างถิ่นหน่อยมันอย่างงี้
ต้องดูดิดู
เข้มข้นลุ้นระทึกมีหวัง กีฬาเป็นเรื่องของเกมกีฬา
อย่าเลยพี่อย่าเป็นอย่างนั้นเลยพี่วะ
โอ้ซักใจเลยครับลูกนี้วีรศักดิ์จันหอม
ให้มันเป็นสักคนเดียวพอ
รัตนชัยผู้สาวโต เปิดบอลมาทางขวาให้เอกชัยซับกลิ่นครับ เอกชัยเปิดไปโอ้โหลึกไปนิดนึงครับ
โดอีกแล้ว
เกียงไกลโตมาแล้วไปแล้วผู้สาวประตู
ไม่ต้องเอาไป
ความเปิดไป
ไม่ต้องให้มันยืมไปแล้วขำขันน่ะ
ให้กับธนูพุ่มพวง
ไอโดอ่ะ
นะ
สถาพรสับขาหลอกเข้ากลางมา
อยู่บูมมาก่อนนี่ ดีกว่าที่บ่ายดีกว่าอีแยะ
กฤษณพงษ์ปานแก้วออกขวามา ปรดาเนียมพา
ว่ากันเลย
เปิดมาให้กันชิดไม่ถึงครับ
อ้าวจริง
กันชิดถึงก่อนไหม
มันจะอย่างนี้นะมันวิ่งมันให้บอลง่ายเลย
ไม่ผ่านเอกชัยซับกลิ่น ไพบูลย์ อ้นแก้วเคลียร์ออกมาได้ครับ
ให้บอลดี
ประวุฒิพงษ์สมบัติ
ยากเยอะยากเยอะยากเยอะขวาทางเดียว
บัง ไปไม่ได้ครับ
ยากเยอะยากเยอะ
ไปช่วยดิ
เปิดเข้ากลางมาแม่ตรงนี้
นี่
ไม่ฟาวไม่ฟาว
เฮ้ย
เป่าตั้งผ่านแล้วเมื่อกี้ไอ้หมู
โด
ผู้ตัดสินอนุรักษ์ช่วงการ ให้ทางฝั่ง
โอ
ทีม
ลูกนี้มันฟาวหรือ
้
อบต.ท่าฉนวนได้เล่นฟรีคิกลูกนี้ขึ้นมา
ช่วงสะโพกช่วงพลิกสะโพก
เรียกให้เบอร์14ดัน ไม่ต้องไปรับแล้ว
ครึ่งทางของครึ่งเวลาหลัง ไปได้ไหมลูกนี้ธนูออกมาวิรศักดิ์จันหอมไพบูลย์ อ้นแก้ว มองออกมาครับ
กรรมการเนี่ยผมว่ามันอ้วนเพราะอะไรเวลามันเลิกวิ่งปั๊บมันกินกันเนาะ
โยนเลย
เอาลูกนี้ได้ไหมสถาพร
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหโดไม่ได้ว่ะ
ไม่ทันครับ พันชิตสุขบุญ
ดูเนี่ย เนี่ยดีจะตายห่าดูเนี่ยดูเนี่ย
พันชิต สุขบุญ้
โอ
บูมปล่อยให้
ประชาสัมพันธ์นะครับขอแจ้งทีมโอเอกับทีมเอวานะครับไปที่จุด
ไอ้โค้ชเสกไอ้โค้ชเสกเรียกไอ้นี่อะไรสายยันดอกสะเดา
สตาร์ทด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ย มันก็ตั้งชื่อ
ใช่ไอ้สายัน
ฮะ
สวย
บุญอ่อนแก้วเปิด
ไอ้สายัน
สายยันดอกสะเดา
มา นิพนธ์จันทร์วิถีทันไหม
สายยันดอกสะเดา
สายันดอก
ต่อท่าฉนวนเข้ามาติด
ให้ให้
วุฒิสิทธิ์ทิสาเวชครับวุฒิสิทธิ์ไปนะครับวุฒิสิทธิ์ทิสาเวช
โอ้โหสวยว่ะ
ยิงฉีดยาหน้าต่างครับ
เยอะแยะเลยเกมเติมมาเยอะแยะเลย
เกียงไกลโตมา ผู้สาวประตูไพบูลย์ อ้นแก้วขึ้นกับพันชิต
ยังไม่เห็นในจอไวจาน
ประวุฒิพงษ์สมบัตินะยาวมานวพล
ที่พลาดก็ปล่อยให้
นวธนูพุ่มพวงครับแม่
มันน่าจะแบบ
ธนู
ไก่ก็
เดินหลังให้วิรศักดิ์จันหอมสอดให้สถาพร
แม่ง ปล่อยไก่แต่เช้าเลยจอ
หัว
เจอไพบูลย์ อ้นแก้วครับ
มันโพสต์มาหาพี่ตอนเย็นไงไม่รู้เอา
พานุแก้วเทียมรัตน์เปิดมาประวุฒิเบิ้ลคืนมาให้เอกชัยทรัพย์กินเอกชัยเปิดริมเส้นให้ประวุฒิพงษ์สมบัติทันไหม
ระวัง
อ๋อ ยังพอได้แต่มุมอยู่ครับผู้ตัดสินอนุรักษ์ดวงการให้
ไอ้โดให้บอลดีนะไอ้โด
ให้บอลดีนะ
ทางฝั่ง
ให้บอลทุกจังหวะเลย
ขำขันบี วุฒิสิทธิ์ลองยิงก็ติดวิรศักดิ์จันหอมของอบต.ท่าฉนวน
อ้าวชิบหายแล้ว
ทีมไอ้บุมล็อกที่บ่าย
ได้ลูกโตกับ2-1ครับ วิรศักดิ์เอามาตรงนี้ นิดเดียวนะแต่ว่าทำลายจังหวะการเล่นของฝ่ายลุก
สี
ทำให้ทีมอบต.ท่าฉนวนได้ฟรีคิกครับลูกนี้
ไม่ค่อยคิดไว้ก่อนนะเล่นเหมือนมึงเลยเนี่ยคิดไว้ก่อนนั่นเลย
เล่นมาเร็วแล้วธนูยิงนะครับแม่ลูกนี้
ประตู
นวพล
ประตูลอยเลย
ธนูพุ่มพวงครับ
มึงอะต้องเล่นทีมกูถึงจะเด่น
ร้านโครอร้านโคก่อนนี้
กูปล่อยอิสระเลย
ให้บอลไปลูก
ฮะ
ให้บอลไปลูกนะ
นิพนธ์จันทร์วิถี
ให้บอลไปลูกเลย
ผ่านภรดาเนียมพามาให้กิจนพงษ์ปานแก้ว
ดูให้บอลดีโอ้โหทีมนี้น่ากลัวที่หาย
ลูกนี้ สถาพร เรียบร้อยเลยครับสถาพรเจือจาน
ให้บอลโคตรดีอ่ะ
ให้บอลกันจังหวะเดียวเห็นไหมเล่นอ่ะ
ดีนะบอลหวานอีก
สถาพรเจือจานทำแฮตทริกได้ไปแล้วครับ
ก็พับให้แค่นั้นครับ
จากหมายเลข9ครับอบต.ท่าฉนวน สถาพรเจือจาน เป็น6-1เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม ขำขันบี ยิงไกลบ้างครับโอ้โหลูกนี้ เข้ากรอบเหมือนกันวิรศักดิ์จันหอมเคลียร์มาไพบูลย์นวลแก้วของขำขันบี
หนักหมดเลย
ไพบูลย์ยิงย้อยกลับไปมา
ก่อนเลย
ข้ามคานไปครับ เราต่อท่าฉนวนเริ่มทางฝั่งซ้ายมาให้คันชิตสุบุญพลิกไม่ได้
ให้บอล
ยิงซ้ำเลยครับแม่ลูกนี้แถวสองซัดเต็มที่นะครับ
เล่นบอลไป
สถาพรเจือจาน เกมใหม่ครับรัตนชัยขุนพิลึกมาให้ไพบูลย์อ้วนแก้ว ไพบูลย์ทำไงออกขวาไปให้เอกชัย
โอ้ ข้ามฝั่งให้เนี่ย
เอกชัย ซับกิจ
โล่งแล้ว
มานุแก้วเทียมรัตน์มาทางซ้ายให้นิพนธ์จันทร์พิถี
ได้
นิพนธ์
ได้
โอ้พลิกสวยครับตรงนี้เริ่มเข้าด้านหลังเช้าไปในจังหวะ
เฮ้ยเหลืองดิเหลืองดิ จานกุ๊กเหลืองดิ50 บาทโอ้โหลูกนี้ไม่เหลืองลูก50 บาท
ไอ้โดลูกพี่ไว้ฝังดินไม่ได้
ดูคลิปของทางฝั่งทีม
เหลืองใจ
ขำขันบี
คาเบียร์หมดประเด็น เอ้ยยอด
รายชื่อ
วุฒิสิทธิ์ทิสาเวชนะครับ
โดสามประตูโดสามประตู
วุฒิสิทธิ์โอ้โห
ดีมากโด
ไปไกลเลยครับ ครับแล้วผู้ตัดสิน ณัฐพลอาถรรพ์ไปทั้งหมดเวลาการแข่งขัน ครึ่งหลังคู่นี้ผลปรากฏว่าอบต.ท่าฉนวนเสื้อสีส้มก็เอาชนะทีม
ไอ้ฝนเมื่อกี้ไอ้ฝนมีแรงเลยไหมนะ
ขำขันบีสีเหลืองไป
ไม่มี
มันหายไปครึ่งใจมัน
6-1 นะครับ
ใจมันหมดไปครึ่งแล้ว
โดโดขอเสื้อดิ
ประชาสัมพันธ์นะครับขอแจ้งนะครับทีมกับที่เข้ารอบทุกทีมนะครับมาที่กองอำนวยการเลยนะครับ
ใจ มันถดถอยไปครึ่งเปอร์เซ็นต์ เช้านะ
ไม่เป็นไร
ต้องถามยอดลูกพี่
ไม่เป็นไร
ประกาศอีกครั้งนะครับขอแจ้งกับทุกทีมนะครับที่เข้ารอบสองนะครั
อ๋อ เข้าไปคุยกับพ่อมาแล้ว
ถ้ามาจับฉลากคู่ของในการในเวลานี้นะครับ
คุยไปยังคุยแล้ว ได้ป่ะล่ะ
ต่อไปนะครับขอเชิญทีมเอวานะครับกับทีมโอเอนะครับ